สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มโบลอนจะมานำเสนอโปรเจกต์ที่มีชื่อว่าการพัฒนาระบบจัดห้องสอบและให้คะแนนสอบวิชาโครงงานสำหรับ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ครับ ซึ่งก็คือระบบที่อาจารย์ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ จัดทำโดยนายกิตติพศ ละอองศรีและนายปรัชญา เอี่ยมอำภา เสนอผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.บัณฑิต ฐานะโสภณ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาครับ Outline นะครับ เราจะพูดถึงที่มาและความสำคัญ เทคโนโลยีเพิ่มเติมที่ใช้ในการพัฒนา ภาพรวมการทำงานของระบบ แล้วก็จะ demo ระบบแล้วสุดท้ายก็จะเป็นสรุปการดำเนินงานครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ คุณสมบัติของระบบโบลอนนะครับ จะต้องสามารถจัดตารางสอบแบบอัตโนมัติ ดูตารางที่ตนเองคุมสอบ สามารถให้คะแนนโครงงานและดูคะแนนโครงงานได้ สามารถจัดการข้อมูลต่างๆที่จำเป็นในการสอบ แล้วก็ดูโครงงานในความดูแลของตนเองครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นจากระบบเดิมนะครับ ก็คือจัดการข้อมูลผ่าน Django Admin ที่ใช้งานยาก ยังไม่รองรับการให้คะแนนในวิชาสหกิจศึกษา การนำเข้าข้อมูลจากภายนอกอาจไม่ได้ข้อมูลที่สดใหม่ และสุดท้ายการแจ้งเตือนข้อมูลการสอบยังไม่ทั่วถึงครับ วัตถุประสงค์ของโปรเจกต์นะครับ 1. ประหยัดเวลาในการจัดตารางสอบเอง 2. ลดความซ้ำซ้อนในการจัดเก็บข้อมูล 3. สามารถคำนวณคะแนนสอบแล้วก็ตัดเกรดได้ 4. รองรับการจัดสอบวิชาโครงงานสหกิจศึกษาแล้วก็ IS ครับ สิ่งที่ได้ทำไปแล้วในโครงงานหนึ่งนะครับ ก็คือศึกษาปัญหาการทำงานของระบบเก่า รวบรวมความต้องการของระบบ ศึกษาและพัฒนาความสัมพันธ์ของฐานข้อมูลในระบบ แล้วก็ออกแบบหน้าตาของระบบครับ เทคโนโลยีเพิ่มเติมที่ใช้ในการพัฒนานะฮะ อย่างแรกก็จะเป็น Front End เราใช้เป็น Vue.js Back End เป็น Django กับ ใช้ Django REST Framework Database ใช้ MySQL ส่วนตัว Editor ใช้ VS Code ครับ แล้วก็เทคโนโลยีที่เพิ่มเติมมาจากโครงงานหนึ่งนะครับ ก็คือ Postmark เป็นบริการ SMTP Server ในการส่งอีเมลครับ เก็บประวัติเนื้อหาในอีเมลได้นาน 45 วัน มีเทมเพลตให้เลือกใช้ทำให้เนื้อหาของอีเมลน่าสนใจ แล้วก็ เราใช้เพื่อการส่งความคิดเห็นของอาจารย์ให้กับนักศึกษา และก็แจ้งเตือนการสอบให้กับอาจารย์และนักศึกษาครับ นี่จะเป็นตัวอย่างการนำไปใช้งานครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของเมลที่ ส่งความคิดเห็นจากกรรมการสอบไปถึงนักศึกษาครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของรายละเอียดการคุมสอบทั้งหมดของกรรมการ ถ้าเกิดว่าคุมมากกว่า 1 ก็จะรวมอยู่ในเมลเดียวครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดการสอบของนักศึกษาครับ เมื่อมีการสอบที่ถูกสร้างขึ้นก็จะแจ้งเตือนไปยังนักศึกษา ต่อมาเป็น crontab นะครับ เป็นชุดคำสั่งที่ระบุไว้เพื่อให้ทำตามเวลาที่กำหนดใน Django Framework ครับ เหมาะสำหรับงานบางอย่างที่ต้องทำซ้ำๆหลาย ๆ ครั้งเป็นกิจวัตรครับ สามารถกำหนดเวลาและงานตามที่เราต้องการได้ เราใช้เพื่อการส่งการแจ้งเตือนการสอบให้กับอาจารย์แล้วก็นักศึกษา โดยจะส่ง 1 วันก่อนการสอบครับ นี่จะเป็นตัวอย่างรูปแบบคำสั่งของ crontab ครับ ภาพรวมการทำงานของระบบนะฮะ ผู้ใช้งานก็จะถูกแบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆ ก็คือผู้ดูแลระบบแล้วก็อาจารย์ประจำวิชาครับ Use Case Diagram นะฮะ ก็จะมีเข้าสู่ระบบจัดการตารางสอบ จัดการข้อมูลห้อง จัดการข้อมูลอาจารย์ จัดการข้อมูลปีการศึกษา จัดการข้อมูลวิชา synchronize ข้อมูลโครงงาน จัดการข้อมูลการสอบ จัดการข้อมูลหลักสูตร จัดการแบบฟอร์มคะแนนสอบ ให้คะแนนสอบ เขียนความคิดเห็น ดูงานคะแนนสอบ แล้วก็แจ้งเตือนการสอบครับ Use Case ที่เกี่ยวข้องกับการ sync ข้อมูลนะฮะ จัดการข้อมูลอาจารย์เนี่ยเพื่อให้สามารถ sync ข้อมูลอาจารย์จากระบบคาร์บอนได้ครับ ส่วนอีกอันหนึ่งเป็นการ sync ข้อมูลโครงงานครับ ก็คือ sync ข้อมูลโครงงานมาจากระบบคาร์บอน Use Case ที่เกี่ยวกับการจัดตารางสอบครับ จัดตารางสอบเป็นการสร้างแก้ไขดูข้อมูลตารางสอบ แล้วก็สามารถจัดตารางสอบแบบอัตโนมัติได้ จัดการแบบฟอร์มคะแนนสอบ เป็นการเพิ่มแก้ไขลบแบบฟอร์มคะแนนสอบ เพื่อนำไปใช้ในการให้คะแนนสอบครับ แล้วก็การให้คะแนนสอบก็คือ สามารถให้คะแนนสอบตามโครงงานที่ตนเองได้รับผิดชอบ หรือตนเองเป็นกรรมการได้ครับ ดูรายงานคะแนนสอบครับ เป็นการดูคะแนนสอบตามข้อมูลการสอบที่เลือก แล้วก็แสดงสัดส่วนในแต่ละโครงงานฮะ เขียนความคิดเห็นก็คือ แสดงความเห็นของโครงงานแนบไฟล์หลักฐาน แล้วก็กำหนดให้กรรมการสอบสามารถเห็นความเห็นได้ครับ แจ้งเตือนการสอบ แจ้งเตือนการสอบด้วยการส่งอีเมลไปให้นักศึกษาและกรรมการ 1 วันก่อนการสอบเริ่มขึ้นครับ Use case ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการข้อมูลฮะ ก็จะมีอย่างแรกเข้าสู่ระบบ ต้องเข้าสู่ระบบก่อนที่จะเข้าใช้งานระบบนะ จัดการข้อมูลห้องเป็นการเพิ่มแก้ไขลบข้อมูลห้องที่ใช้เพื่อไว้ใช้ในการจัดการสอบ แล้วก็จัดการข้อมูลอาจารย์นะเป็นการเพิ่มแก้ไขลบข้อมูลอาจารย์ จัดการข้อมูลปีการศึกษาเป็นการเพิ่มแก้ไขลบข้อมูลปีการศึกษา จัดการข้อมูลวิชา เป็นการเพิ่มแก้ไขและลบข้อมูลวิชา จัดการข้อมูลการสอบเป็นการเพิ่มแก้ไขและลบข้อมูลการสอบ แล้วก็จัดการข้อมูลหลักสูตร เป็นการเพิ่มแก้ไขและลบข้อมูลหลักสูตร ต่อไปเป็น Bolon Public API ก็คือ API ที่เราใช้ ติดต่อสื่อสารกับระบบคาร์บอนนะครับ ก็คืออย่างแรก Exam Table เป็นรายการที่มีการจัดสอบทั้งหมดครับ Score เป็นคะแนนของโครงงานที่แสดงแต่ละฟอร์ม Score Form เป็นรายการฟอร์มคะแนนที่เกี่ยวข้องกับวิชาสหกิจศึกษา ต่อไปเป็น flow ของการทำงานของระบบโบลอนนะฮะ 1 ก็คือจัดการข้อมูลเพื่อใช้ในการสอบ 2 จัดตารางสอบ 3 แจ้งเตือนการสอบ 4 ให้คะแนนสอบ และ 5 สรุปคะแนนครับ อันนี้เป็นการจัดการข้อมูลเพื่อใช้ในการสอบในระบบเก่านะฮะ อย่างแรกก็ต้องเตรียมข้อมูลหลักสูตรห้องปีการศึกษาประเภทการสอบ แล้วก็ฟอร์มคะแนนสอบ แล้วก็นำ เข้ารายชื่อโครงงานโดยเลือกจากประเภทการสอบครับ อันนี้จะเป็นแบบใหม่นะฮะ เตรียมข้อมูลหลักสูตรห้องปีการศึกษาวิชาประเภทการสอบ แล้วก็แบบฟอร์มคะแนนสอบ เราจะ นำเข้ารายชื่อโครงงานโดยเลือกจากวิชาหรือว่าซิงข้อมูลมาจากคาร์บอนก็ได้ครับ ต่อไปเป็นการจัดตารางสอบครับ อย่างแรกก็คือเลือกประเภทการสอบที่ต้องการ แล้วก็เลือกห้องและช่วงเวลาสอบ แล้วก็กดจัดตารางสอบครับ ซึ่งจะสามารถเลือกแบบจัดอัตโนมัติหรือว่ากำหนดเองก็ได้ การแจ้งเตือนการสอบครับ ระบบจะ รับวันการสอบมาจากตารางสอบ แล้วก็คำนวณวันที่มีการจัดสอบ 1 วันก่อนการสอบ แล้วก็จะแจ้งเตือนไป ให้กรรมการแล้วก็นักศึกษาครับ การให้คะแนนสอบแบบระบบเก่านะ ก็คืออย่างแรกต้องเลือกประเภทการสอบ แล้วก็เลือกโครงงานที่ต้องการให้คะแนน แล้วก็ให้คะแนนครับ การให้คะแนนแบบใหม่นะฮะ กดให้คะแนนสอบ แล้วก็เลือกโครงงานที่ต้องการให้คะแนนสอบ แล้วก็ให้คะแนนสอบครับ แต่ว่าโดยปกติจะให้คะแนนผ่าน ระบบคาร์บอนครับ จะเป็นใช้ iframe ครับ สรุปคะแนนแบบเก่านะฮะ เลือกประเภทการสอบ แล้วก็จะแสดงประเภทการสอบที่ได้เลือกไว้ สรุปคะแนนแบบใหม่ฮะ มี 2 แบบ ก็คืออย่างแรกเลือกประเภทการสอบ ระบบก็จะแสดงคะแนนจากประเภทการสอบที่ได้เลือกไว้ 2 ก็คือเลือกวิชา ก็จะแสดงคะแนนจากวิชาที่ได้เลือกไว้ ก็คือในวิชานั้นอาจจะมีหลายประเภทการสอบก็จะมาสรุปในนี้ฮะ แล้วก็จะสามารถกำหนดเกณฑ์คะแนนได้เพื่อแสดงเกรดฮะ ก็คือจะตัดเกรดให้เลย ต่อไปจะเป็น demo นะครับ
ครับผมต่อมาก็จะเป็นการ demo ระบบโบลอนนะครับผม ซึ่งเรามาดูส่วนแรกกันก่อนนะครับ เป็นส่วนของผู้ดูแลระบบนะครับ เราสามารถล็อกอินเข้าไปได้เลยครับผม พอเข้ามาหน้าหลักนะครับ ก็จะเห็นปฏิทินการสอบทั้งหมดนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังเป็นว่างอยู่เพราะเรายังไม่ได้จัดตารางสอบนั่นเองครับ ส่วนแรกต้องมาสร้างข้อมูลหลักสูตรก่อนเลยครับ ซึ่งที่เราได้เตรียมไว้ก็จะเป็นหลักสูตร IT ประเภทหลักสูตรเป็นปริญญาตรีครับ ส่วนต่อมาก็เป็นการสร้างข้อมูลปีการศึกษาครับผม ซึ่งเราได้เตรียมไว้แล้วครับก็เป็นปีการศึกษา 2564 ครับ ภาคการศึกษาเป็นภาคเรียนที่ 1 ครับผม หลังจากนั้นเราก็มาสร้างข้อมูลวิชาครับ ที่เราได้สร้างไว้ก็เป็นโครงงานวิชาโครงงาน 1 หลักสูตร IT ปีการศึกษา 1/2564 ครับผม ซึ่งข้อมูลวิชานั้นก็จะมีข้อมูลหลักสูตรและปีการศึกษาเข้าด้วยกันครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูที่รายชื่อโครงงานครับผม ซึ่งของเก่า ซึ่งระบบเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นการนำเข้าโครงงานผ่านไฟล์ .csv นะครับผม โดยเลือกจากวิชานะครับ แล้วก็มีตัวอย่างในการนำเข้าอยู่ทางด้านซ้ายมือครับผม ส่วนที่เราพัฒนาขึ้นมาครับ ก็จะเป็นการซิงค์โครงงาน โดยดึง API มาจากคาร์บอนครับ ซึ่งเราสามารถเลือกวิชาที่เราต้องการแล้วกดซิงค์โครงงานได้เลยครับผม เพื่อเป็นการดึงข้อมูลโครงงานมานะครับ หลังจากเราดึงข้อมูลโครงงานมาได้แล้วครับ ก็จะเห็นรายชื่อโครงงานของปีที่เราดึงมานะครับผม ซึ่งเราสามารถดูชื่อโครงงานได้ครับ แล้วก็ดูคะแนนของโครงงานได้ แล้วก็สามารถดูได้นะครับว่านักศึกษาชื่ออะไร แล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาเป็นใครได้ด้วยครับ แล้วก็ การนำเข้าโครงงานเนี่ยครับ ก็จะเป็นการนำเข้ารายชื่อนักศึกษา แล้วก็รายชื่ออาจารย์ลงใน Database ด้วยครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็น การสร้างประเภทการสอบครับ ซึ่งที่เราได้เตรียมไว้ก็คือ เป็นการสร้างประเภทการสอบที่เป็นแบบนำเสนอนะครับผม ซึ่งเราสร้างวันสอบไว้วันที่ 25 พฤษภาคม 2565 นะครับ หลังจากนั้นก็เป็นการสร้างแบบฟอร์มคะแนนสอบครับ ซึ่งที่เราได้เตรียมไว้ก็จะมีของที่ปรึกษา 40 คะแนน แล้วก็ของกรรมการ 60 คะแนนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาสร้างข้อมูลห้องเรียนครับ ซึ่งที่เราได้เตรียมไว้ก็จะมี 3 ห้องครับ คือ M04 L203 แล้วก็ Project 1 ครับผม ครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นการจัดตารางสอบนะครับผม ซึ่งเราสามารถเลือกประเภทการสอบที่เราต้องการจัดตารางสอบได้ครับ ในส่วนนี้เราก็จะเลือกที่เราได้สร้างไว้นะครับผม ครับผม พอเรากดมาก็จะเจอหน้าจัดตารางสอบนะครับ ซึ่งทางด้านซ้ายมือครับก็จะเป็น list ของรายชื่อโครงงานทั้งหมดของวิชานั้นๆนะครับ ซึ่งเราสามารถฟิลเตอร์ได้จากชื่ออาจารย์แล้วก็แขนงโครงงานได้ครับ ส่วนตรงกลางนะครับ เราสามารถเลือกห้องและช่วงเวลาที่ต้องการจัดสอบได้นะครับผม ในตัวอย่างนี้เราจะเลือกเป็นห้อง M04 จัดสอบเช้าและบ่ายนะครับผม ซึ่งการจัดตารางสอบเราสามารถจัดได้เป็น 2 แบบนะครับ คือจัดแบบกำหนดเองหรือจัดสอบแบบอัตโนมัติครับ ในที่นี้เราจะเลือกจัดสอบแบบอัตโนมัติดูนะครับผม พอจัดสอบแบบอัตโนมัตินะครับ เราก็จะเห็นห้องที่เราจัดคือ M04 ช่วงเช้าและช่วงบ่ายนะครับ ซึ่งในช่วงหนึ่งเราได้เซตไว้เป็น 5 คาบนะครับผม ก็จะมีอาจารย์ 3 คนนะครับ ทีนี้เพิ่มมาอีกคนหนึ่งแล้วก็กดบันทึกครับผม พอบันทึกแล้วนะครับ เรากลับไปดูที่หน้าหลักครับ หน้าหลักของเราก็จะแสดงให้เห็นถึงรายชื่อโครงงานที่เราได้จัดสอบไว้นะครับ เราก็กดดูได้ครับผม และในแต่ละโครงงานนั้นนะครับ เราสามารถกดดูได้นะครับว่ามีอาจารย์คุมสอบใครบ้าง แล้วก็จัดไว้ที่ห้องอะไรนะครับ ซึ่งหน้านี้เราสามารถฟิลเตอร์เป็นวันสัปดาห์หรือเดือนได้ครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นส่วนของการให้คะแนนสอบนะครับผม ซึ่งโดยปกตินะครับ ระบบเก่าเนี่ย เราจะต้องเข้าผ่านโบลอนนะครับ แล้วก็ไปเลือกการให้คะแนนสอบนะครับผม เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูครับครับผมพอเข้ามาให้คะแนนสอบนะครับ ก็จะเห็นเป็นรายชื่อห้องสอบที่เป็นส่วนที่ปรึกษาแล้วก็ส่วนที่เป็นกรรมการนะครับ โดยอาจารย์คนแรกที่เป็นกรรมการก็จะเห็นฟอร์มที่เป็น ของกรรมการนะครับ ที่เราได้สร้างไว้นะครับผม ซึ่งในที่นี้การให้คะแนนสามารถให้คะแนนแยกคนได้ครับ ในกรณีที่โครงงานนั้นมี รายชื่อนักศึกษา 2 คนนะครับผม ส่วนทางด้านขวามือครับก็จะเป็น สามารถเขียนคอมเมนต์เพิ่มความคิดเห็นได้ครับ แล้วก็สามารถแนบไฟล์ เป็นไฟล์ PDF หรือเป็นไฟล์ PNG ได้ครับผม แล้วก็สามารถแสดงให้นักศึกษาเห็นได้นะครับ ซึ่งการที่สามารถแสดงให้นักศึกษาเห็นได้นะครับ ก็จะสามารถ กดส่งอีเมลให้ นักศึกษาได้นะครับผม โดยส่งเป็น ความเห็น ของอาจารย์ให้กับนักศึกษานะครับ ส่วนตรงกลางนี้ครับ ผมจะลองให้คะแนนดูนะครับผม ก็จะเห็นเป็นช้อยนะครับ ถ้าเป็นช้อยก็จะ ขึ้นว่าเราเลือกอะไรบ้าง เช่นเราเลือกเป็น B นะครับ ก็จะขึ้นเป็น B ข้างล่างใต้คะแนนนะครับผม ให้เรารู้ว่าเราเลือกช้อยอะไรอยู่นะครับ พอเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นการบันทึกคะแนน แล้วก็ออกจากระบบครับ เรามาให้คะแนนเป็นคนที่2นะครับผม โดย การให้คะแนนแบบใหม่นะครับ ก็จะเป็นการให้คะแนนผ่านโบลอนเหมือนเดิมครับ แต่ว่าจะเข้าผ่าน คาร์บอนแทนครับ โดย การไปเปิดแท็บใหม่นั่นเองครับผม เป็นการเปิดผ่านระบบคาร์บอนนะครับ ส่วนคนที่2ก็เป็น ฟอร์มกรรมการเหมือนเดิมนะครับผม พอบันทึกคะแนนก็ออกจากระบบครับ แล้วก็คนที่3ครับผม พอคนที่3นะครับ ก็จะเป็นส่วนอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ซึ่งส่วนอาจารย์ที่ปรึกษาก็จะเห็นเป็นฟอร์มสำหรับที่ปรึกษาครับผม ซึ่งจะสามารถ detect ได้เองครับ ครับผม ส่วนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นส่วนการสรุปคะแนนแล้วก็ตัดเกรดนะครับผม ซึ่งส่วนสรุปคะแนนเนี่ยครับ อันนี้คือ มีอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นการเลือกจากประเภทการสอบนะครับผม พอเลือกประเภทการสอบมานะครับ แล้วมันก็จะแสดงคะแนนนะครับผมก็คือ ส่วนของที่ปรึกษาแล้วก็กรรมการนะครับ มีทั้งหมด2ฟอร์มนะครับผม อันนี้ส่วนของกรรมการนะครับ ก็จะให้2คน รวมกันเป็น110คะแนนเฉลี่ยก็คือ55นะครับ ส่วนของที่ปรึกษาก็จะเป็น30คะแนนครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าโครงงานไหนมีการคอมเมนต์จาก กรรมการมานะครับ ก็จะแสดงครับ แล้วอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นของไฟล์ครับ ถ้า โครงงานไหนมีการแนบไฟล์มา ก็จะขึ้นเป็นรูปคลิปหนีบขึ้นมาครับ พอกดเข้าไปก็จะดาวน์โหลดโดยการบีบอัดเป็นไฟล์ zip ครับผม ส่วนที่เราพัฒนาใหม่ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการสรุปเกรดครับผม ซึ่งการสรุปเกรดนี้ครับ ก็จะ เลือกจาก วิชานะครับผม ซึ่งเราสามารถเลือกวิชาได้นะครับ ก็จะแสดงรายชื่อโครงงานทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะแบ่งเป็นคะแนนของกรรมการ 60 คะแนน แล้วก็ที่ปรึกษา 40 คะแนนนะครับผม โอเคนะครับผม อย่างเช่นโครงงาน GTAC เนี่ยครับ กรรมการ 50 อันนี้ของกรรมการ 55 คะแนน ของที่ปรึกษา 30 คะแนน รวมกันเป็น 85 คะแนนครับ ซึ่งได้เกรด A ครับ ซึ่งเราสามารถกำหนด ช่วงคะแนนได้จาก เกรดนี้ครับผม ก็จะแสดง กราฟแท่งขึ้นมานะครับผม เป็นจำนวนนักศึกษาที่ได้ เกรดต่างๆนะครับผม ตรงข้างล่างครับ เราสามารถกำหนดเป็นช่วงคะแนนได้นะครับผมว่า จะต้องการ ช่วงไหนบ้างครับ อย่างที่เรากำหนดช่วงคะแนนมาครับ A 94 B บวก 85 B 73 C บวก 65 C 60 D บวก 55 แล้วก็ D 50 นะครับผม คือตัด F ที่ 50 นะครับ แล้วเราก็กดบันทึกครับผม แล้วเราลงไปดู โครงงานของ GTAC นะครับผม ก็จะ ได้เกรด B ครับ ก็คือ 85 คะแนน แล้วก็จะ ตัดอยู่ที่เกรด B นะครับผม ซึ่ง เราให้เกรด B บวกอยู่ที่ 85 คะแนนครับ ซึ่งคะแนนที่เรา ตัดมาแล้วเนี่ยครับ ก็จะ ส่งไปให้คาร์บอนโดยผ่านตัว Score API ของ Bolon นะครับผม และนี่ครับก็คือส่วนของสรุปเกรดแล้วก็ สรุปคะแนนแล้วก็การตัดเกรดครับผม
ครับผมส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของอาจารย์ประจำวิชานะครับ ซึ่งเราขอยกตัวอย่างเป็นอาจารย์ดร.กันพงศ์นะครับผม พอเข้ามาหน้าหลักนะครับ ก็จะเจอปฏิทินการคุมสอบนะครับผม ซึ่งจะเห็นแค่เฉพาะที่ตนเองคุมสอบเท่านั้นครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นโครงงานครับ ก็จะเห็นโครงงานเฉพาะที่ตนเองได้ดูแลนะครับผม แล้วก็อาจารย์ประจำวิชานะครับ สามารถจัดการตารางสอบได้นะครับผม แล้วก็สามารถส่งอีเมลให้นักศึกษาได้นะครับ เฉพาะความคิดเห็นที่แสดงให้นักศึกษาเห็นเท่านั้นนะครับ ซึ่งอาจารย์กันพงศ์ครับก็จะดูแลรับผิดชอบในวิชาโครงงาน 1 หลักสูตร IT ปีการศึกษา 1/2564 ครับ ส่วนตรงสรุปคะแนนนะครับ ก็จะเห็นแค่เฉพาะที่ตนเองเป็นคุมโครงงานเท่านั้นครับผม ส่วนสรุปเกรดนะครับ ก็จะเห็นแค่วิชาที่ตนเองดูแลเท่านั้นครับ ซึ่งถูกกำหนดโดยผู้ดูแลระบบนะครับ
สรุปการดำเนินงานนะครับ ก็คือเราพัฒนาให้จัดการข้อมูลผ่านหน้า UI ที่ออกแบบให้ใช้งานได้จริงครับ เราปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ฐานข้อมูลให้สอดคล้องมากขึ้น เราพัฒนา API ในส่วนของการรับส่งข้อมูลผ่านระบบคาร์บอน แล้วก็เราพัฒนาการให้คะแนนและหน้าตัดเกรดครับ ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณครับ